สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองครับ ผมอาจารย์โอ๊คโอภาส โอภาสคาเด็ท เพชรเกษม 81 หนองแขม กรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่ง เขาสอบติดเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนครบาล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าฝึกวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมนักเรียนนายสิบตำรวจวลิตภัยจันทร์ครับ
ครับ เอ่อ น้องวลิศเป็นลูกศิษย์อาจารย์ตัวจริงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มาติวที่นี่เลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ ที่นี่วิชาการแน่นไหม
แน่นครับก็
ครับ
สอนทุกอย่างครับ
ครับ
ก็อะไรที่เราไม่รู้ก็ถามอาจารย์ครับ อาจารย์ก็จะตอบให้หมดทุกอย่างครับ
อืม แล้วน้องๆหลายคนนะ เขามีความฝัน
ครับ
ว่าอยากเป็นตำรวจ
ครับ
อยากเป็นนายสิบตำรวจ เขาก็มาถามอาจารย์ในเพจกันหลายคนเลย ว่าจะเตรียมตัวยังไงให้สอบติดตัวจริงภายในแค่ปีเดียวครับผม
ผมคิดว่าควรที่มาติวครับ
ฮะ
เพราะว่าบางอย่างเราไม่รู้ว่าจะถามใครก็ถามอาจารย์ครับ
อ๋อ ก็คือแนะนำให้น้องมาเรียน
ให้มาให้มาติวดีกว่าครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งที่น้องฝากเข้ามาในเพจเยอะเลยนะ ถามว่า เอ่อ การเตรียมตัวร่างกายเนี่ย จะเตรียมยังไงครับ เกี่ยวกับร่างกาย
ก็พยายามวิ่งครับว่ายน้ำ
ครับ
แล้วก็ดันพื้นซิทอัพอะครับอยู่เป็นประจำครับ
อืม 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 อันนี้ อันนี้ก็คือต้องเตรียมไว้ด้วย
เตรียมไว้ด้วยครับ
เพราะปีนี้อาจจะมีดึงข้อด้วย
ดึงข้อด้วยครับ
อ๋อ
อาจจะมีครับ
อาจจะมีใช่ไหมแต่ว่ายัง
ใช่ครับ
ยังไม่ ยังไม่มีประกาศออกมา
ครับ ยังไม่มีครับ
อืม ครับ อีกคำถามสุดท้ายครับ ระหว่างเราอ่านหนังสือเอง หรือศึกษาเองกับที่มาเข้าค่ายติวสดแบบ แบบของอาจารย์โอ๊คเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน
ผมคิดว่ามาเข้าค่ายติวดีกว่าครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไว้แล้วว่าบางอย่างเราไม่รู้อะครับ
ครับ
เราต้องถามอาจารย์ถามคนที่รู้กว่าเราครับ บางทีศึกษาเองอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
หรืออาจจะเข้าใจแบบผิดๆครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแบบผิดๆอืม
ครับ
จากกรณีที่เราเคย เคยประสบการณ์ชีวิตเรานะ
ใช่ครับ
อ๋อ ที่เคยผ่านมาแล้วนะอ่า
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี